ขณะนี้เราอยู่บนแท่น tee off ของหลุมที่เป็นพาร์ 4นะคะ หมายความว่าถ้าเราเล่นลูก 4 ครั้งแล้วลูกลงหลุม เราจะได้พาร์ค่ะ ถ้าเกิดเราเล่นลูก 3 ครั้งแล้วลูกลงหลุม เราได้เบอร์ดี้นะคะ เล่นลูก 4 ครั้งแล้วลูกลงหลุมจะได้พาร์ค่ะ ถ้าเกิดเราเล่น 5 ครั้ง ลูกลงหลุมเราจะได้โบกี้ค่ะ เล่นลูก 6 ครั้ง เราจะได้ดับเบิลโบกี้นะคะ ถ้าเล่นลูก 7 ครั้ง จะได้ทริปเปิลโบกี้ค่ะ ถ้า 8 ครั้งกลับบ้านนอนดีกว่าค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเราจะทำได้กี่แต้มนะคะ I putt par.
Bogey.
หลุมนี้เล่นได้โบกี้นะคะ เล่น 5 ครั้งลูกลงหลุมเลยได้โบกี้ค่ะ